รายแก่ใจของเราเนี่ย ของเรานั้นสุขก็อันตราย ทุกข์เกิดขึ้นมาอันตรายอันนี้พวกเราทั้งหลายไม่เห็นอย่างนั้น ทุกข์เกิดขึ้นมาอันตราย สุขเกิดขึ้นมาไม่อันตราย เมื่อไม่เป็นเช่นนี้มันเป็นอย่างนี้เราไปไม่เปลี่ยนแปลงกันนะ กิเลสไม่หมด ปัญญาไม่เกิด อ่า ในความเป็นจริงนั่นน่ะ ความทุกข์น่ะไม่มีเจ้าของนะ สุขก็ไม่มีเจ้าของ เป็นสักแต่ว่า ธรรมะอันหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับของมันไป มันก็ดับไปเรียกว่าความเกิดดับของธรรมะ ก่อนเราจะทุกข์ก็เพราะเราไปเป็นเจ้าของ ไปเป็นเจ้าของทุกข์ ไปเป็นเจ้าของสุข ในความเป็นจริงนั่นน่ะทุกข์นั่นไม่มีเจ้าของสุขก็ไม่มีเจ้าของ เราไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยเห็นทุกข์เกิดขึ้นมาก็นึกว่าเราเป็นเจ้าของทุกข์ สุขเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเจ้าของสุข มันก็ไม่สบายเท่านั้นเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปเป็นเจ้าของทุกข์อย่าเป็นเจ้าของสุข สุขทุกข์นั้นสักแต่ว่า ทำมันเกิดแล้วหายไป หายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ถ้าใครไปเป็นเจ้าของสุขเจ้าของทุกข์คนนั้นไม่สบาย ก็ต้องพิจารณาอย่างนี้ปฏิบัติ จึงถึงธรรมะ กรรมฐานจึงเกิดจึงมีปัญญา จะต้องอดทนจะต้องมีความเพียรจะต้องพิจารณา ดังนั้น ต้องให้คิดเช่นนี้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ทุกข์เกิดแล้วดับไปสุขเกิดแล้วดับไปไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นเจ้าของ ในความเห็นเช่นนี้ถูกแล้ว ถูกแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าเรา ทุกข์เกิดขึ้นมาเราไปเป็นเจ้าของทุกข์เป็นสัมมาทิฏฐิ สุขเกิดขึ้นมาเราก็เป็นเจ้าของสุขเป็นมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดไม่ถูกต้องปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติผิด ดังนั้นปฏิบัตินี้ก็ต้องมีความอดทนต้องมีความพิจารณา ให้มันถูกทางมันก็เดินไปถึงที่สุดจิตก็สงบง่าย ปัญญาก็เกิดขึ้นง่าย ความเห็นเรื่องแรกนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราเห็นว่าสุขเป็นสุขของเราเป็นของเราทุกข์ก็เป็นของเราอย่างเนี้ย ทำกรรมฐานไม่ได้ ไม่เกิด เกิดนิดหน่อย อ่าหรือมีอะไรอีกไหม จวนจะหมดเวลาแล้ว มีอะไรอีกไหมใครมีอะไรก็ให้โอกาส พูดเฉพาะในการกระทำจิต ในการปฏิบัตินี้ไม่พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องการปฏิบัติ ของจิตในนี้ ให้สงสัยในตรงนี้
เอ่อ โยมวิชาก็ ส่วนมากเนี่ยนั่งสมาธิทุกวันทุกวันมีแต่ความสงบแล้วนะนั่งสิบนาทีมันมีความสงบจริงๆแต่วันนี้ มีแต่ความวุ่นวายทั้งนั้นเหมือนหนูกัดมีวิ่ง กัดเที่ยงกัน สู้กันตลอดนี่ไม่มีความสงบสักนิดหนึ่งในวันนี้จะเป็นอย่างนี้ทำไม
นั่นน่ะเรียกว่าอนิจจัง มันเป็นของไม่แน่นอน บางทีก็สงบบางที่ก็ไม่สงบอันนี้ วิปัสสนายังไม่เกิดอย่างเต็มที่เรา ต่อไปอีกมันก็มีความสงบมาอยู่อย่างนี้ อันนี้เรียกว่าอนิจจัง เป็นของเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ดังนั้นท่านจึงอย่าให้ไปเป็นเจ้าของมัน อย่าไปเป็นเจ้าของความสงบ อย่าไปเป็นเจ้าของความวุ่นวาย วันหลังถ้ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ พิจารณาใหม่ นี่ นี่พิจารณาผิดแล้ว ไม่ถูกทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะโยมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมันจึงทุกข์ โยมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมันก็เลยทุกข์ อืมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เป็นวิภวะตัณหา อืมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นโยมก็เลยทุกข์ อย่างนั้นมันจึงเป็นอย่างนั้น อ่า ความสงบกับความวุ่นวายนี่ อ่า มันเป็นอันตรายเหมือนงูเห่า เหมือนงูเห่าถ้ามันเรื่อยมาเรื่อยไปเรื่อยไปถ้าปล่อยให้มันไปมันก็ไม่ทำใคร ถ้าเราถ้ามันปล่อยไปเหมือนงูเห่าเราไปตะคุบมันเมื่อไรมันก็ชกกันเหมือนนั้นไปตะคุบมันก็ชกเหมือนนั้น มันก็สุขก็ทุกข์นั่นแหละ ถ้าโยมไปเป็นเจ้าของสุขเจ้าของทุกข์เมื่อไรมันก็เป็นอันตรายมันชกเอา มันก็งูเห่า งูเห่าถึงแม้มันจะเป็นอันเป็นสารพิษก็จริงมันแต่เราไม่ไปตะคุบมันมันก็ไม่ชกเรา เมื่อมันไม่ชกเราพิษมันก็ไม่มี มีก็มีอยู่กับงูไม่ไม่มีไม่มีในตัวของเราไม่เข้ามาร่างกายของเรา วันหลังพิจารณาใหม่พิจารณาจิตนี่มันเกิดอย่างนี้ยังไม่รู้มันเลย อืมปัญญายังน้อย อย่างนั้นใช่ใช่เลย อย่างนั้นให้นั่งสมาธิอะอยากนั่งน้อยๆแต่อยากนั่งให้มาก ก็นั่งในที่นิ่งๆมีบอก ไม่อยากนั่งในที่ชื้นแข็งๆ ไม่อยากจะนั่งอย่างนั้นก็ไอ้ไอ้ปัญญามันก็ไม่เกิดอย่างนี้แหละมันทุกข์อยู่เรื่อยๆ ฉะนั้นต้องพยายามใหม่นะ อืมต้องพยายามใหม่เนี่ยต้องเพียรให้มากๆขึ้น ถ้าว่าจิตใจของเรามันชอบความสุขนั่งนิดเดียวก็พอแล้ว นั่งเบาะนั่งฟูกนิ่มๆก็สบายแล้วเท่านั้นนะมันจะเห็นธรรมะอะไร มันไม่ได้จากผิดจากถูกเท่านั้นแหละมันเป็นอย่างนั้น จิตของคนเรามันเป็นอย่างนั้นนะ เอามาที่นี่ทำความเข้าใจใหม่นะโยมนะ ทำความเข้าใจใหม่ทุกๆคน การทำกรรมฐานมันจะดีขึ้น ดีขึ้น ถ้าเอาเอาความเห็นเจ้าของมันก็ถอยลงมาเรื่อย พวกประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ย กำลังมีเหตุการณ์อะไรอะไรหลายๆอย่าง เพื่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นในใจของตน เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นในใจของตน ก็ ค้นคิด หาทางที่จะพ้นทุกข์ สิ่งที่จะพ้นทุกข์นั้นก็คือ สิ่งที่ไม่มีทุกข์ เราปฏิบัติหาสิ่งที่ไม่มีทุกข์ ปฏิบัติหาสิ่งที่หมดทุกข์ จึงจะพ้นจากทุกข์ ทั้งหลายก็พากันเห็นอยู่แล้วเช่นว่าการร่ำรวย มันจะพ้นทุกข์ มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้การเรียนวิชา มากๆ ทุกอย่างจะให้พ้นทุกข์มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะเหตุว่าวิชาทั้งหลายเหล่านั้นมีความเกิดแก่เจ็บตายครอบงำอยู่ จึงพ้นทุกข์ไม่ได้ พวกเราทั้งหลายจึงจึงวกวนมาหาความพ้นทุกข์ ในทางพุทธศาสนา วกมาในทางพุทธศาสนานี้ก็ยังไม่มีใครรู้จัก เมื่อวกวนมาในทางพุทธศาสนานี้ก็ยังมีใครจะรู้จัก ว่าอะไรเป็นอะไรด้วย จึงพากันแสวงหาปฏิบัติ ก็ตกลงว่าพวกเราทั้งหลายนั้น ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจะพ้นจากทุกข์ แน่ เรา จะปฏิบัติจะปฏิบัติด้วยตนเองก็ไม่รู้จักทางปฏิบัติ เมื่อหากว่าเราจะอาศัยครูอาศัยอาจารย์เป็นผู้นำนั้น ก็ไม่รู้ว่าใครจะปฏิบัติถูกหรือผิดอย่างแน่นอน เช่นการทำกรรมฐานทุกวันนี้ บางอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องทำสมถะ กรรมฐาน มันช้า บางท่านก็บอกว่า ต้องทำสมถะกรรมฐาน จึงถูก บางท่านก็บอกว่า เรียนวิปัสสนาเลยไม่ต้องลำบาก อย่างนี้เป็นต้น คนก็เข้าใจว่า ถ้าจะเรียนวิปัสสนานั้นจะต้องเรียนมากๆจะต้องมีความรู้มากๆจะต้องจะต้องจบพระไตรปิฎก จึงจะปฏิบัติได้ บางอาจารย์ก็ให้ความเห็นว่าถ้าเราปฏิบัติแล้วไม่ต้องเรียนให้มากก็ได้ อันใดมันผิดแล้วก็เลิกมันเสียอันใดมันถูกแล้วก็ปฏิบัติตาม ก็พอแล้ว ปัญหาอย่างนี้หนักใจ กับพวกเราทั้งหลายที่จะแสวงหาทางพ้นจากทุกข์ ทำกรรมฐานเป็นต้น บางคนก็ตอบว่าต้องเรียนอภิธรรม ไม่เรียนอภิธรรม ทำกรรมฐานไม่ได้ เช่นนี้เป็นต้น ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนออย่างนี้เป็นต้น เป็นเรื่องที่วุ่นวาย กับพวกเราท่านทั้งหลายที่จะปฏิบัติ เป็นส่วนมากอยู่ ดังนั้นจึงเกิดปัญหาความถกเถียงกันขึ้นว่าของฉันถูก ของเธอผิด วุ่นวายอยู่ตลอดทุกวันนี้ ความเป็นจริงนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ไม่เป็นเหตุให้วุ่นวายถึงอย่างนั้น แต่พวกเราทั้งหลายก็มาคิดขึ้นเอง เรื่องจิตอันประกอบไปด้วยความโลภประกอบไปด้วยความหลงมันจึงมีความยุ่งยากอย่างนี้ ในความคิดของตัวเองนั้นก็คิดไปอย่างหนึ่ง พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสว่าดูก่อนท่าน ดูก่อนท่าน การประพฤติปฏิบัตินั้น ให้ท่านรู้จักว่า ให้ท่านทิ้งอดีตเสีย ทิ้งอนาคตเสีย พิจารณาอยู่ในปัจจุบันนี้เอง ไม่ต้องตามไป เพราะว่าทำในอดีตเกิดในอดีตแล้วมันก็ดับไปในอดีต ทำอนาคต ก็ยังไม่มาถึงมันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็จะดับไปอนาคต ทำปัจจุบันนี้ท่านพิจารณาในปัจจุบันธรรมนี้เกิดขึ้นปัจจุบันนี้มันจะดับไปในปัจจุบันนี้ เมื่อท่านได้รับฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านก็กำหนดอดีต ก็วางไปอนาคตก็วาง ที่พิจารณาธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น ความลังเลของท่านก็เลยหมดไปสิ้นไปเพราะว่า ปัจจุบันนี้ ที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นผลของอดีตอยู่แล้ว ที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเหตุอนาคตอยู่แล้ว ฉะนั้นท่านจึงพิจารณาธรรมะในปัจจุบันทั้งเหตุทั้งผลในที่อันเดียวกันนี้ในปัจจุบันนี้ เห็นความสุขเกิดขึ้นมาแล้วมันก็หายไปเห็นความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วมันก็หายไป เห็นความเกิดดับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ท่านจึงพิจารณาจิตอยู่ในปัจจุบัน วางอดีตแล้วก็วางอนาคต พิจารณาธรรมในปัจจุบันนี้เอา จิตนี้พิจารณากายเอาจิตนี้พิจารณาจิต ก็เห็นความเกิดดับ อยู่ในปัจจุบันนั่นเอง สงสัยของท่านก็เหือดแห้งไปหายไปเพราะท่านเห็นธรรม ในปัจจุบันที่เกิดดับ นี้เรียกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มาก เราผู้มีความหลงมีกิเลสตัณหามากก็คิดมากปรุงมาก แต่ความเป็นจริงของไม่มากเราไปทำให้มันมากเท่านั้นมันไม่ยุ่ง หลักใหญ่ๆทั้งหมด ในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สิ่งที่มันเป็นกิเลสนั่นก็คือโลภะโทสะโมหะสามประการนี้เท่านั้น กิเลสทั้งสามประการนี้มีโมหะ เป็นมูลเป็นต้นเหตุ โลภะโทสะจึงเกิดมาตาม